ให้ความสนใจเพราะว่ากรณีที่มีพบศพนะครับศพผู้หญิงถูกฆ่านะครับแล้วก็ เอายัดไว้ในกระเป๋าเดินทางนะครับแล้วก็มีรอยมาเจอที่เขตพื้นที่พระโขนง นะครับซึ่งหลังจากที่เราได้พบเราใช้เวลาวันนี้คงวันที่สาม นะครับแล้วก็สามารถคลี่คลายคดีนี้นะครับเป็นชาวต่างชาติอุซเบย์แล้วก็ผู้ที่กระทำความผิดก็เป็นชาวต่างชาติด้วยกัน นะครับใช้เวลาสามวัน นะครับตลอดจนทีมสืบสวนทั้งหมดของนครบาลห้าและของทุกท้องที่นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับตอน สิบเอ็ดโมงไอ้ตอนบ่ายโมงผมได้เรียกประชุมเอา